เจ้าหน้าที่กู้ภัยอำเภอนางรองพร้อมกับชาวบ้านกว่า 50 คนนะฮะ ระดมกำลังค้นหาเด็กชายจิตติพัฒน์สุวรรณหรือว่าน้องกั้ง วัย 2 ขวบที่หายตัวไปหลังจากที่ตามยายทวดวัย 72 ปี ไปเก็บมะนาวที่สวนข้างบ้านเดี๋ยวว่าผ่านไปประมาณ 10 นาทีนะครับก็หาไม่เจอหลานชายแล้ว บริเวณที่ออกค้นหาครับก็คือรอบบ้าน สวนมะนาวบนเนื้อที่ 4 ไร่รวมถึงทุ่งนาใกล้เคียงด้วย ขณะที่หน่วยกู้ภัยบางส่วนก็ได้ลงค้นหาในสระน้ำหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านแต่ก็ยังไม่พบนะครับ นางเฉลียวเนี่ย ซึ่งเป็นยายทวดของน้องก้างเขาเล่าว่าตอนที่เดินเข้าไปเก็บมะนาวในสวนข้างบ้าน ก็ยังเห็นหลานเดินตามหลังมาด้วย แต่ว่าระหว่างที่เก็บมะนาวเนี่ยไม่ได้หันมาดูหลานคลาดสายตาไม่ถึง10 นาที จึงได้ตะโกนเรียกแต่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยินเสียงหลานเลย จึงบอกให้ตาเนี่ยเดินตามหาอีกแรงก็ไม่เห็นก็เลยต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วยตามหาพร้อมกับประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยตามหาอีกแรงด้วยนะครับ
นางสาวจันยาจีนบุตรแม่ของน้องกั้งบอกว่าตอนที่นั่งรับฟังการประชุมเกี่ยวกับเรื่องโควิด -19 ได้รับโทรศัพท์จากยายทวดว่าน้องกั้งหายไปหาไม่เจอได้ยินแบบนั้นตกใจมากค่ะรีบขับรถกลับมาหาลูกชาย ที่ผ่านมาน้องกั้งก็ไม่เคยห่างจากแม่หรือว่ายายทวดเลยนะคะตอนนี้เป็นห่วงลูกมากก็ยังอยู่ระหว่างการติดตามกันอยู่ค่ะ